เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เบียร์ล็อกรถหรือยังอะ โอ้ยสิงโตน้องแบงค์
แดงล็อกรถแล้วนะ
นี่นี่นี่ตรงนี้ก็มีตัวยังใหญ่เลยอย่าเข้าไปใกล้มัน
มันนอนหงายอยู่เนี่ย
โอ้โห อันนี้แบบ exclusive มากเลยครับทุกคนใกล้ชิดจริงๆ
คือเจไหม
โอ้ย
บ้าไง
นี่ สวัสดีครับมาพบกับน้องแบงค์อีกแล้วเช่นเคยครับผมแบงค์จะไปไหนครับเราจะเข้าไปดูสัตว์
ใช่
อุ้ยแล้วเราจะเอารถเราเข้าไปดูสัตว์กับที่เลยใช่ไหมครับน้องแบงค์
แล้วเราก็จะขึ้นรถเขาด้วย
เราไม่ต้องขึ้นรถเขาดิเราเอารถเราไปเองนี่แหละเรานั่งอยู่ตรงนี้เลย แล้วพ่อน้องจะพาไปหายีราฟครับผม นี่เราดูสมาชิกครับ พี่เป็น
พ่อหน่องคะ พ่อหน่องคะ
อ้าวน้องนิวไปไหนเนี่ย พี่เกิ้ล อันนี้เด็กแก่นะครับโอ้มา
พ่อหน่องพ่อหน่องคะ
เดี๋ยวเราจะผ่าน
พ่อหน่อง
ตรวจบัตรก่อนนะครับโอ้โหนี่เดี๋ยวให้แม่เบียร์จ่ายบัตรก่อนถ้าเราไม่จ่ายบัตรเราเข้าไม่ได้นะครับน้องแบงค์
With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm,
ล็อกรถด้วยนะครับเขาบอกว่าน้องแบงค์พี่พี่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าห้ามเปิดกระจกรถ แล้วก็โอ้ยโซนที่หนึ่งจะเป็นอะไรเนี่ยน้องแบงค์
ม้า
ไม่ใช่ยีราฟดิ ยีราฟครับนี่ไงนี่ไง นี่ไงนกอะไรเนี่ยที่มันบินอยู่บนท้องฟ้าที่เราเห็นเนี่ยเห็นไหม เสียดายจังเจ้าหน้าที่ไม่ให้เปิดกระจกเนาะนี่นี่น้องแบงค์ โซนนี้จะเป็นโซนม้าลายนะครับทุกคน โซนม้าลาย
ม้า
ม้าอะไร
ลาย
ที่เราข้ามปะ
ใช่แล้วข้ามม้าลาย
อ๋อใช่ข้ามถนนต้องข้ามทางม้าลายนะครับ นี่ม้าลายเต็มเลย โอ้โห
ทางม้าลาย ทางม้าลายแล้วก็ไปเหยียบได้
เฮ้ยนกอะไรยืนขวางถนนอย่างนี้นี่
แล้วก็เหยียบเลย
โอ้โหห้ามเปิดกระจกนะคะ นี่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 แบงค์ดูอันนี้ดีกว่า
ฮะ
นี่อูฐอูฐอูฐแห่งแอฟริกาแห่งทะเลทรายนี่แม่เบียร์จอดก่อน นี่ นี่อูฐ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 มันร้องยังไงน้องแบงค์รู้ไหม อ๋อ เดี๋ยวพี่เขาไปก่อนเนาะเราจะได้ชมอูฐใกล้ๆนี่อูฐ สวัสดีครับคุณอูฐชื่ออะไรเนี่ยคุณอูฐอ่ะ โอ้ยมีนกกระจอกเทศด้วยครับเห็นไหม เนี่ยเนี่ยเขาเรียกนกกระจอกเทศน้องแบงค์เห็นไหมครับ โอ้ยนกกระจอกเทศมาแล้วนกกระจอกเทศมาแล้วตัวยังใหญ่เลยน้องแบงค์เห็นไหม หนูอันนู้นตัวอะไรน้องแบงค์ โอ้อันนี้คือแรดนะครับตัวเบ้อเร่อเลยน้องแบงค์เห็นไหมน่ะ
เอาไปทอดกินได้เลยนะ
โอ้ยแรดที่ไหนทอดแล้วอ่ะนะมันเนื้อควายแล้ว
โอ้รูหมู
โอ้ยม้าลายชัดๆจะจะไหนนกอะลูก
นก นก
นกเอี้ยงมาเลี้ยงควายเฒ่าควายกินข้าวนกเอี้ยงหัวโตอันนี้มันแรดนะครับไม่ใช่ควายนะครับพ่อ ไปกันต่อเลยโอ้ยเรามีม้าลายผ่านม้าลายด้วย
เขาบอกว่าอย่าเปิดกระจก
อะไรนะครับ
เขาบอกว่าอย่าเปิดกระจก
พ่อไม่ได้เปิดกระจก <laughs> แม่เปิด เขาเรียกว่านกกาบบัวที่เราเห็นนะน้องแบงค์ เนี่ยเห็นไหมเต็มต้นไม้หมดเลยเห็นไหมเนี่ย นี่ไงนี่ไงเต็มเลยนี่ไง
มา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 ลาย
โอ้ยเนี่ยน้องแบงค์เดี๋ยวเราจะเปิดนี่นี่นี่เขาเรียกว่านกกาบบัวเห็นไหมนี่นี่นี่ตัวเบลเลอร์เลย นี่ม้าลายนี่ม้าลายน้องแบงค์ม้าลาย
แนะนำมามือก่อนนอกนั้นนะ
นี่น้องแบงค์ม้าลายโยโยโยสวัสดีเจ้าม้าลาย เจ้าชื่อว่าอะไรอ่ะ เจ้ารู้จักเด็กคนนี้หรือเปล่ามันชื่อแบงค์เนี่ย ผมถามเขา
เอ้ย
โหแบงค์ม้าลายเต็มเลยเห็นไหม
ตรงนู้นอย่างเต็ม
เอาไปเลี้ยงที่บ้านไหมครับ
เฮ้ย อะไรขับอ่ะ
เราป้อนอาหารไม่ได้
โอ้เหรอครับเราป้อนอาหารไม่ได้เหรอครับ โอ้พวกโอ้เขาข้ามทางม้าลายแล้วแม่ อ่านป้ายไหมครับแม่สัตว์มีสิทธิพิเศษบนถนนนะครับแม่
ทางถนนต้องข้ามม้าลาย
โอ้ปิดกระจกเลยม้าลายตัดหน้ารถเราแล้วเนี่ยน้องแบงค์
ข้ามถนนต้องข้ามม้าลาย
ระวังเหยียบนกนะครับ โอ้โหนกบินหนีเราไปแล้ว
อาเบีย
อืม
เล่นภาษาทางการทำไมคอนเขา
สวัสดีพวก เจ้าชื่ออะไรอะ
ม้าลาย
เจ้ารู้จักซูแอฟริกาหรือเปล่า ข้านี่แหละคือผู้กำกับ <laughs> ชื่อเรื่องว่าอะไรนะ
ม้าลาย
โยโยโยสวัสดีรู้จักปู่จานหรือเปล่า แบงค์กวางกวางเนี่ยเห็นไหม สวัสดีเจ้ากวาง
เธอชื่ออะไรเหรอ
เธอชื่ออะไรหรอ เฮ้ยเขาเปิดน้ำตรงไหนทำไมได้ยินเสียงน้ำอ่ะน้องแบงค์
เยี่ยว
เฮ้ยใช่หรือเปล่า
ใช่
เราค่อยๆขับไปนี่นี่นี่กวางเต็มเลย
กวางเต็มเลยตรงนี้
เนี่ยอันนี้ตัวอะไรอ่ะ
มัว
นู่นน่ะนู่นน่ะไม่ใช่วัวนู่นไม่ใช่วัวนั่นตัวอะไรเอ่ย
เอาแต่ คือเดียวเหรอ
เนี่ยหูมีเขายังยาวเลยน้องแบงค์ตัวอะไรก็ไม่รู้นะ กวางเดินผ่านเรา
เลี้ยงหา
อ่า
เลี้ยงหา ไอ้
แบงค์อะไรอะมีเขาอะตัวยังใหญ่เลยดูเขาเขายังใหญ่เลยน้องแบงค์ นี่เดี๋ยวมาดูใกล้ๆฝั่งนี้นะครับทุกคน
มี
แบงค์เห็นไหม
กระทิง
เนี่ยแบงค์
มันชื่อกระทิง
เขาเดินมาแล้ว
น้องมันชื่อกระทิง
โอ้ตัวอะไรเนี่ยโอ้โห
มันรีบอาทิตย์กระจอกอ่ะมันรีบผมแบงค์ไปเลย
เขาเบลอเลยอ่ะ อ๋อครับผมครับผมครับ
กระทิง
ครับผมครับผม โอ้โหนี่กวางดาวแบงค์ นู่นกวางดาวอยู่ใน อยู่ในหลังคาเต็มเลยน้องแบงค์ โอ้โหแต่นกอันเนี้ยเยอะมากเลยเนาะน้องแบงค์เนาะเขาหาหญ้าไปทำรังแล้วมั้งเนาะ นู่นน่ะรังเขาอยู่บนต้นไม้โอ้โหเต็มเลยครับทุกคน โอ้ ดูเขาเต็มเลยนู่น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 มีแต่มีแต่มีเขา
เฮ้ย
โอ้โหโคตรเท่เขาตัวนั้นอ่ะอย่างตรงอ่ะ นี่นี่นี่ แซนต้าต้องมาเอากวางตัวนี้แน่เลยน้องแบงค์
ไหนไหนไหน
เนี่ยพอกวางตัวเนี้ยเขาสวยมากเลยเนี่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 ย เขาสวยมากเลยเนี่ยที่ซานตาคลอสเอาไปแน่ๆเลยใช่กวางเรนเดียร์ไหมอ่ะ เฮ้ยแต่เขาเขาสวยมากเลยตัวเนี้ย โหแต่นกเขาเยอะนกเขาเยอะมาก นกแบบเต็มเลยอะทุกคน
มันก็เขาออกลูกเองอะนะ
โอ้โหแบบเพียบเลยอะเป็นแบบอันนั้นเลยอะ
ระวังวิสิงโตมันเซ็ง
นี่อันนี้เป็นโซนสัตว์ดุร้ายแล้วครับทุกคน
เขาบอกว่า
ใครหาเสือเจออะ
อ่ะอ่ะเขาบอกห้ามลงจากรถเองก็ลงสิน้องแบงค์
ฮะ
ลงจากรถไหมน้องแบงค์ลงจากรถไหม
ไม่
เอาไปเล่นกับสิงโตมันถ้าแบงค์บอกสิงโตมันเชื่องไง ไปจับไปจับเหมือนจับมือลิงอะไรเงี้ยสิงโตสวัสดีเอาวะ
ไม่ ไม่
นู่นน่ะ
<laughs> นูนสิงโตนอนเต็มเลยโอ้โห โอ้โห สิงโตนู่นน้องแบงค์เห็นไหมนอนบนขอนหินนะก้อนหินนะเห็นไหม
หมอนเบาแอนอาจจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เบียร์ล็อกรถหรือยังอะ โอ้ยสิงโตน้องแบงค์ นี่นี่นี่ตรงนี้ก็มีตัวยังใหญ่เลยอย่าเข้าไปใกล้มัน โอ้โห อันนี้แบบ exclusive มากเลยครับทุกคนใกล้ชิดจริงๆ
ดีใจไหม
โอ้ย
บ้าไหม
นี่นี่นี่โอ้ยสิงโตสวัสดี
นี่เห็นไหม
โอ้โห เอาไหนหวัดดีสิงโตหน่อย
เนี่ยมันนอนอ้าอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยลงไปนี่ไม่เหลือซากแล้ว
โอ้โหลงไปจบครับชีวิตฉีกกระจายฉีกกระจายครับฉีกกระจาย โอ้โหดูกล้ามเนื้อเขาดิ ยังใหญ่เลยน้องแบงค์เห็นไหมเนี่ยโอ้ย exclusive สุดๆ แบงค์ทำอะไรน่ะ <laughs> เบงกอให้เจอหน่อย ว้าวนี่คือเสือเบงกอนะครับทุกคน
รถเสียกรุณากดแต่ค่ะท่าน
รถเสียกรุณากดแต่ อย่าเพิ่งเสียตอนนี้เลยแล้วกันนะน้องแบงค์นะ
เอ้ย ไม่ ไม่ใช่ยิ่งกดเสือยิ่งร้อนเลยมั้ง
แล้วเรายังไม่เจอเสือนะครับทุกคนตอนนี้ อ่าเรามองช่วยกันมองเสือหน่อย เสือหายไปไหนไปแสดงหนังหมดแล้วมั้งน้องแบงค์ <laughs> ใช่ไหม เสืออยู่ไหนน้องแบงค์เห็นไหมเนี่ย
ไอ้กี้อะเราเราไอ้กี้เราดูปลาโลมา
โอ้แต่ตอนนี้เราหาเสือให้เจอก่อน เสืออยู่ตรงไหนเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอก
นี่เสือเบงกอล
ไงเจอแล้ว
ยำ
เจอแล้วครับเสือโอ้โหเสือเล่นน้ำโอ้โห เสือตัวยังใหญ่เลยน้องแบงค์
ด้วย
น้องแบงค์เห็นไหม
ซอเสือดาวคะนอง
โอ้โหนี่แหละ สอเสือใส่ผ้าแล้วน้องแบงค์ใช่ไหม โอ้โห
เฮ้ย
เสือเขาเล่นน้ำกันนู่นเราก็นึกว่าจะไม่เจอเสือแล้วน้องแบงค์
เสือ
มันก็อยู่เป็นนี่ของมันนะตัวมันเลอะเสือ
โอ้โหสวยมากเลยน้องแบงค์
เสือจะเล่นอันนี้ก็ด้ว
โอ้โห
ย เสือเล่นน้ำ
เสือร้อนเหมือนกันนะเนี่ยเสือร้อนเหมือนกันเนี่ย
ใช่ใช่
โอ้โหเสือ
ใช่ใช่ใช่
ดูเขาเดินในน้องแบงค์เห็นไหม พอดูใกล้ๆตรงนี้
เสือเนี่ย ทุกคนดูเสือสิทุกคน
โอ้โหเสือ
ทุกคนเสือขึ้นมาใช่ไหม
โอ้โหเสือนอนอยู่ใต้ขอนไม้
แล้วเสือก็สไลเดอร์ลงมา
โอ้เสือมีสไลเดอร์ด้วย ว้าวเสือ
เสือมีที่กระโดดด้วย
อุ้ยเสือมีที่กระโดดด้วยน้องแบงค์เห็นเสือยังครับ
เห็นแล้ว
เห็นแล้วเหรอครับโอ้โหเป็นไงมั่งลงลงไปหาเสือไหม ทำไมอะ
กลัว
กลัวเหรอครับ
ไม่เล่นน้ำกับเสือหรอก
โอ้ไม่เล่นน้ำกับเสือหรอก
หน่อย
เล่นหน่อยเถอะนะนะนะ
เขาบอกว่าห้ามลง
ห้ามลงจากรถเขาบอกว่ารถเสียให้บีบแต่
แต่ถ้าอยากให้อาหารเสือแมงหมี
นี่น้องแบงค์หมีควายโอ้ยตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ
มันไม่ชอบหมีควาย
เอ้าทำไมไม่ชอบหมีควายเขาเรียกหมีควายเนี่ยตัวยิ่งใหญ่เห็นไหม โอ้โหนอนหลับหมีชอบนอนหลับนู่นดูชัดๆเอาร่มหน่อยนะครับนะ โอ้โห ตัวใหญ่จริงตัวใหญ่จริง
โอ้โห
โอ้โห
คนบอก
นี่ครับทุกคนใกล้ๆเห็นไหม
ไอ้กี้เราวิ่งมาเบอร์
นี่ ตัวใหญ่จริงเห็นไหมนี่น้องแบงค์เห็นไหม โอ้โห
โอ้โห
พ่อคะ
เขาไม่กล้าเดินออกมาจากลวดเพราะลวดมีไฟฟ้า
มันทำโดดไม่ได้หรอกนะ
มันหนักเนาะเบียร์นะ แต่เขาวิ่งไวมากเลยนะหมีควาย โอ้โห ระวังตก
พ่อคะ
ครับ
เราดูอะไร
everywhere.
สบายอ่ะ
เอา สนุกเหรอ ฮะ
Okay.
แบงค์ชอบเหรอ ที่เขาต่อสู้กันใช่ไหม โอ้จอนนะดิฮะใช่ไหมเขาชื่อจอนใช่ไหม แล้วก็กัปตัน เอ้ยเขาเรียกอะไรนะ
อาจารย์คนดำเขาเป็นพระเอก
อ๋อ ชื่อจอนเอาเป็นพระเอก สำหรับการขึ้นรถดูสัตว์ก็จบเพียงเท่านี้ใช่ไหมน้องแบงค์ แบงค์แบงค์เจอสัตว์อะไรบ้าง
พ่อ มีหุ่นยนต์ด้วย
โอ้ย อันนี้อันนี้พ่อถามว่าสัตว์แบงค์เจออะไรบ้าง มีสิงโต ม้าลายใช่ไหม ยีราฟใช่ไหม
ม้าลายที่เป็นเสือดาวด้วย
อ๋อมีเสือดาวด้วยเหรอ เสือเขาเรียกว่าเสืออังกอร์ แล้วก็สิงโต
อ่ะ ไม่ใช่เสือดาว
อ่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องแบงค์ด้วยนะ ที่สำคัญอย่าลืมกดอะไรครับผม
กดกระดิ่ง
กด กดกระดิ่งให้น้องแบงค์ด้วย เพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ก่อนใครสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อน สวัสดีครับ